สวัสดีครับ ช่อง Jak chumphon นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเปิดกล่อง Speed Hobbywing หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ Platinum นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้ยังซีลมีซีลติดอยู่นะครับ ซึ่งยังไม่ได้แกะนะครับผม Speed หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ใส่ในขนาดตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งผมนำมาใส่ในของโลโก้ ห้าห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ เรามาดูด้านในกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะพบกับเจ้า Speed นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ อันนี้คือหน้าตาของ Speed หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ Platinum วี สี่ นะครับ Input ตั้งแต่ สาม เซลล์ถึง หก เซลล์นะครับ บี ซี ห้า โวลต์ถึง แปด โวลต์นะครับ อยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แจ็คฝั่ง Speed นะครับ เชื่อมมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนฝั่งแบตเตอรี่ยังไม่ได้เชื่อมมานะครับผม ในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ มีสายรัดมาให้สองเส้น พัดลมนะครับ หนึ่งตัวของ Hobbywing นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโอห์มนะครับ ไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องใส่ไหม ท่อหดนะครับ แล้วก็เมนนวลนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ประมาณนี้นะครับผม ของ Speed Hobbywing นะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมครับผม สวัสดีครับ